โอ้ ทุกมุมได้อยู่นี่ ทุกมุมเมื่อคืน นี่วันอาทิตย์นึงเลย ทราบต่อได้หรอท่าน
ค่ะ เป็น
อ๋อ
ขนาด นี่เป็นแบบพะนีเลยว่ะ
ข้างบนเขาทำได้ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ทำได้ไม่ได้ แต่บางคนก็แต่เขาจะไม่
ไปตัดหญ้าเลย พอได้ดูข้าวโน่นโน่น แบบตัดหญ้าว่ะ
จะทำให้ผู้ปกครองเนี่ย คือผมทราบข่าวจากเพจปูดำนิวนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำเรื่องการซ่อมแซมดูแลบ้านอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในส่วนผมเองที่ทำหมู่บ้านจัดสรรอยู่นะครับ เราก็ซ่อมบ้านให้ประชาชนที่มีความเดือดร้อนลำบากนะครับ แล้วก็เรื่องการขาดแคลนเรื่องรายได้นะครับ แล้วการมีบ้านที่อยู่อาศัยที่สามารถอยู่อาศัยได้นะครับ พอทราบข่าวก็ได้นำอิฐนะครับมาหนึ่งพาเลท แล้วก็ปูนมา 20 ถุงนะครับ แล้วก็มีที่นอนนะครับ นำมามอบให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและได้ร่วมทำความดีในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ อยากบอกอะไรครับ
แต่ที่จะยกให้ที่ตรงนี้คือให้แก เพราะว่าให้ลูกกับหลานอยู่ จนว่าแกเสียชีวิตไป สงสารแกมาก เพราะแกไม่มีที่ ถึงก็ช่วยเหลือแก ถึงขอบคุณโกเกียงด้วยที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้อย่างมาก
เอาที่ดินไปตั้งค่ะ แต่ถึงก็มาเข้าใจมาพ้นไม่ได้เพราะไม่มีตัง ถึงถุมล้านมาส่งคน ถึงมาต้องต่อยเน็ตข้องสุกัญญาพอได้ล้านกิน ไปโรงเรียนให้ล้านวันละ10 บาท
ถึงอยากบอกอะไรกับคนที่ว่าเขา ให้บริจาคเงินและก็สิ่งของให้กับหมาตรงนี้ อยากบอกอะไรก็บ้างขอบคุณอะไรก็
ขอบคุณหน่อยนะว่าที่บอกเลยค่ะ ขอบคุณมากที่เอามาช่วยเหลือคนลำบาก คนยากจน